กรรมเก่ากรรมใหม่อีกทีเผื่อใครไม่ทัน เวลาโยมตายสมมุติโยมเป็นไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตาย กายแตกทำลาย แต่ความยึดในจิตยังมีอยู่ใช่ไหม จิตก็หลุดไปคิดใช่ไหมเพราะเวลาเราป่วยอะไรเราก็นอนคิดอยู่บนเตียงใช่ไหมคิดไปคิดมา สมมติว่ากำลังหลุดไปคิดปุ๊บ กายพังพอดี พอกายพังปุ๊บนี่ ความเป็นเราอยู่ในไหน อยู่ในจิต ที่ไปตั้งในอารมณ์นี้ที่พระเจ้าบอกภพใหม่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมทุกครั้งที่คิด แล้วความเป็นเราอยู่ตรงนี้ นี่ความเป็นเราพออยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้า เราได้กิ่งใหม่แล้ว นะตรงนี้ นี่ก็คืออัตภาพพระองค์บอกว่าอัตภาพ ของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี หรือเราได้ความเป็นมนุษย์มานี่ พระองค์ก็ตรัสในพระสูตรหนึ่งว่ากายนี้คือกรรมเก่า ถูกต้องไหม กายนี้คือกรรมเก่ากรรมเก่าของใครอ่ะ ของไอ้คนเนี้ยที่เพิ่งตายไป คนเนี้ยเพิ่งตายไป ปุ๊บแล้วคิดตรงนี้ มาเกิดตรงนี้กายนี้พังแล้ว นี่ก็คือกรรมเก่ากายนี้คือกรรมเก่าของคนนี้ นี่คือ ปุราณกรรมกรรมเก่า พระองค์จึงบอกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นกรรมเก่า และกรรมใหม่อันนี้ในตัวเนี้ยในอัตภาพเนี้ยมันก็มีอายนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงนี้อีก ที่กำลังจะรับผัสสะใหม่ นะกลิ่นใหม่เข้ามาในภพใหม่ที่เข้าไปได้ เดิมโยมอาจจะเคยเป็นเทวดาเพิ่งตายปั้งมาเทวดา ร่างกายเทวดาพังเทวดากำลังคิดปุ๊บ มาเป็นมนุษย์มาสู่สุคติของเทวดา เจออายนะ ได้เสียงได้กลิ่นอะไรเข้าไปใหม่ ก็ได้รับผัสสะตรงนี้พระองค์ก็บอกผัสสะเป็นนวกรรมกรรมใหม่เห็นนะ นั้นทุกผัสสะเป็นการสร้างกรรมตลอดเลย พระองค์จึงให้หลีกเลี่ยงผัสสะที่ไม่ดีไง ถูกต้องไหม ก็เลยเราอย่าไปผัสสะที่ไม่ดี เวลาเห็น ได้ฟังพระองค์เลยให้ทัศนานุตตริยะ สวนานุตตริยะเห็นอย่างประเสริฐนะฟังอย่างประเสริฐนะ เห็นนะศรัทธาที่ประเสริฐศึกษาที่ประเสริฐ ลาภาใช่ไหมคือการได้ศรัทธาคือลาภา แล้วก็ศึกษา แล้วก็ปาริจาริยานุตตริยะบำรุงที่ประเสริฐนะและตามระลึกถึงสิ่งที่ประเสริฐ คือตถาคตหรือสาวกตถาคต อันนั้นเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน จะอย่างอื่นไม่ใช่ ดังนั้นภาษาใหม่ก็เป็นนวกรรมกรรมใหม่ นิทานะสภาวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ นะ ก็ไม่หนีเลย คำพระองค์เนี่ยตรัสมาเป็นระบบระเบียบแห่งถ้อยคำเชื่อมโยงกันหมดเลยเห็นภาพหมดเลย การอธิบายเรื่องเรื่องหนึ่งจึงต้องใช้หลายพระสูตรเห็นนะ แล้วถ้าพระสูตรเนี่ยขัดแย้งกัน มันจะต่อภาพกันไม่ได้ พระองค์จึงบอกพระองค์เป็นคนเดียวที่พูดแล้วไม่มีทางขัดแย้ง จะสอดรับเชื่อมรับเชื่อมโยงกันหมดเลย นี่คือลักษณะแห่งการเชื่อมโยงกันของถ้อยคำของตถาคตซึ่ง ไม่มีสาวกคนใดทำได้ เพราะบุคคลที่ทำคำพูดแบบนี้ได้จะถูกขนานนามว่าตถาคต นี่เป็นคุณสมบัติของศาสดาของเรา พระองค์จึงชี้ว่าการฟังนั้นจะต้องฟังตถาคตภาสิตาคือตถาคตภาสิตเท่านั้น จึงไม่ให้ฟังสาวกภาสิตาสาวกภาสิต หรือ คำร้อยกลองประเภทกลาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นนะ โทษของมันคือมันไม่สอดรับกันแล้วมันไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ ก็จะสมอย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอไปศึกษาอย่างนั้นน่ะเธอจะไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ แต่ถ้าเธอศึกษาตถาคตภาสิตาเนี่ย เธอจะเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้เห็นนะ เราก็จะเข้าใจรู้เรื่องกรรมรู้เรื่องภพ นะ การทำงานของวิญญาณที่ตั้งวิญญาณภพคืออะไรชาติคืออะไร ชัดเจนหมดทุกอัน เมื่อชัดเจนในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมิจฉาทิฏฐิก็จะหมดไปดับไปความไม่รู้หมดไปนั่นเอง ความไม่รู้คืออวิชชาก็เรียกว่าอวิชชาจางคลายเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชา อวิชชาจะต้องค่อยๆจางคลายไปเรื่อยๆ พอความไม่รู้จางคลายไปเนี่ยความยึดถือ ก็หมดไปโดยอัตโนมัติจริงไหม เนี่ย สักกายทิฏฐิความที่เคยถือว่าขันธ์ห้าเป็นเรา เริ่มเห็นจริงตามพระพุทธเจ้าเอ้ยขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เคยคิดว่าจิตเป็นเราไม่ใช่เรา กายเป็นเรากายนี้ก็ไม่ใช่เรา นะ ทีนี้ในระหว่างที่มันกำลังก้ำกึ่งว่ามันก็เป็นเราเราก็เป็นมันอยู่เนี่ยนะ เนี่ยแหละเป็นเวลาที่จะต้องค่อยๆทำลาย ความเข้าใจผิดตรงนี้เนี่ยลงทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆ เพราะหยิกก็เจ็บเนาะ ไอ้หยิกก็ยังเจ็บอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรายังไงอ่ะเนี่ยใช่ไหม ก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจ วิธีทำความเข้าใจคือพระองค์ให้เข้าไปเห็นโทษ วิธีเห็นโทษของมันเนี่ย นะ คือการเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ ไม่ต้องไปทรมานร่างกายทำอย่างโน้นอย่างนี้เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโคอีกนะ แต่ก็ไม่ มัวเมาในกามสุขอีก เป็นสุดโต่งพระองค์จึงบัญญัติสุดโต่งของ ความเห็นที่สุดสองฝั่งเห็นไหม การทำตนให้เป็น มัวเมาในกามสุขก็ไม่ใช่ นะ การทำตนให้ลำบากก็ไม่ใช่ พระองค์จึงเสนอมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางนะ ทางสายกลางเป็นข้อประพฤติกายวาจาใจประพฤติกายยังไงวาจายังไงกายยังไงใจยังไง ให้มันอยู่ตรงกลาง ไม่พูดโกหกยุยงให้เขาแตกกันคำหยาบเพ้อเจ้อ ไม่ฆ่าสัตว์กายเนี่ยต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนี่กาย วาจา ใจทำยังไง สัมมาสติ สัมมาสมาธิเอาใจมาตั้งมั่นในอารมณ์อันเดียวนะ ฝึกสัมมาสติมีในกายเวทนาจิตธรรมนะ สัมมาวายามะมีความเพียรนะ เพียรยังไง อกุศลนี่ให้ทิ้งนะกุศลให้สร้างขึ้นไว้ มีความเห็นที่ถูกต้องนะ คือความเห็นในอริยสัจสี่เห็นการเกิดการดับ รู้จักทุกข์รู้จักสมุทัยรู้จักนิโรธรู้จักมรรคหนทางมีอยู่ปฏิปทามีอยู่นะ สัมมาสังกัปปะ จะดำริก็ให้ดำริถูกนะอย่าดำริในทางกามพยาบาทเบียดเบียนนะ นี่คือมัชฌิมาปฏิปทา มรรคมีองค์8เป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นพรหมจรรย์ เป็นความบริสุทธิ์ นั้นความบริสุทธิ์ก็คือบริสุทธิ์ทางกาย บริสุทธิ์ทางวาจาบริสุทธิ์ทางใจ ทำอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นกรรม แต่กรรมตรงนี้พระองค์เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นี่เห็นนะ พระองค์บอกกรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมี กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมี เช่นพวกมนุษย์ เทพบางพวกนะ และกรรมอย่างที่สี่คือไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ดังนั้นใครบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิด ต้องบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น ผลของกรรมนี้ จะสิ้นกรรม ต้องทำกรรมอย่างนี้ ถึงจะสิ้นกรรม ไม่ใช่ไม่ทำกรรมเลย เดี๋ยวบอกว่าจะสิ้นกรรมต้องไม่ทำกรรมเลย ก็ผิดอีก ใช่ไหม ก็ไปสู่ทิฏฐิว่า กิริยาอกิริยาไม่มี ไม่ต้องทำอะไรพุทธเจ้าบอกจะเป็นคนไร้สติ เพ้อเจ้อไปเลย นะ เพราะคิดว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วเรียบร้อย ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว การถ้าความเห็นอย่างเนี้ย เชื่อมั่นอย่างนี้ 100% จริงๆพระพุทธเจ้าบอกการกระทำและการไม่กระทำจะไม่เกิดขึ้น คนนี้จะเป็นคนไร้สติ นั้นต้องมีการทำกรรมแต่ทำกรรมแล้วเนี่ยกรรมเนี้ย จะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นั่นคือ ทำกรรมอย่างนี้รับผลของกรรมนี้ผลมันคือสิ้นกรรม นั้นคำพูดที่ถูกต้องคือทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น ผลของการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ไล่ศีลห้ามาทั้ง5ข้อเนี่ย ผลวิบากอย่างหนักคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ทำอย่างนี้แล้ว ถ้าเกิด ไม่ได้บ่อยทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืน เราไม่ได้ทำเป็นประจำ เริ่มเป็นวิบากอย่างเบา ผลของมันคืออายุสั้น เสื่อมจากโภคะ ก่อเวรด้วยศัตรู ถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง วิปลาส นี่วิบากอย่างเบาของการผิดศีลห้า ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น ทำอย่างไร ผลผู้ รับการกระทำ อย่างไรนี่ มีทั้ง ระยะเวลา ว่านานไหมสมัยไม่ใช่สมัยแล้วก็ผู้รับการกระทำเป็นใครสัตว์ ปุถุชนที่ทุศีลปุถุชนมีศีลหรืออริยะ มีผลหมดเลย ถ้าถึงอรหันต์ฆ่าอรหันต์อนันตริยกรรมไปเลย ฆ่าสัตว์ยังไม่เป็นไร ยังแก้ไขได้อย่างนี้ นั่นคือผู้รับการกระทำก็มีผลด้วย แม้แต่ทานก็เหมือนกัน ทานให้ทานกับใครล่ะ สัตว์ได้100 เท่าปุถุชนที่ทุศีล1,000 เท่า ปุถุชนมีศีล100,000 เท่า บุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามแสนโกฏเท่า อริยบุคคลตั้งแต่ ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล นับประมาณไม่ได้ จะป่วยกล่าวไปยายถึงอริยบุคคลขั้นสูงขึ้นไป เนี่ยความละเอียดในเรื่องธรรมะเนี่ย มีมากเพราะนั้นจะ คุยกันแบบหลวมๆเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิด พระเจ้าปเสนทิโกศลถามว่าให้ทานที่ไหน พระศาสดาบอกศรัทธาที่ไหนก็ให้ที่นั่น แล้วที่ไหนได้มากล่ะอันนี้ต้องแยกมา ถ้าจะมากน้อยก็ต้องบอกว่าแล้วผู้รับเป็นใครล่ะ บริสุทธิ์สองฝ่ายไหม ฝ่ายผู้ให้ ฝ่ายผู้รับ บริสุทธิ์สองฝ่าย หรือไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายหรือบริสุทธิ์อย่างละฝ่าย และถ้าพูดถึงฝ่ายผู้รับก็ไล่ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานไปใช่ไหม ฝ่ายผู้ให้ก็เหมือนกันฝ่ายผู้ให้ดูที่ศีล ว่าผู้ให้มีศีลหรือผู้ให้ทุศีล ถ้าผู้ให้ทุศีลก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้ แต่อาจจะบริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับ อย่างนี้ อย่างคนมาถวายทานกับพระพุทธเจ้า ก็อาจจะปุถุชนทั่วไปก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้แต่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับ ทีนี้เราไปดูคำว่าอนัตตาเนี่ย อนัตตาเป็นคำที่ เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเหมือนกัน อนัตตาเนี่ยพระองค์ตรัส มาจากเรื่องของทุกขัง ทุกขัง ตรัสมา จากเหตุของอนิจจัง อนิจจังตรัสมาจากเหตุของการที่เกิดปรากฏหรือมีขึ้น พระองค์ถามสาวกว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขล่ะเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็น อนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาควรแล้วหรือที่จะเห็นว่า นั่นเป็นเรานั่นเป็นของเรานั่นเป็นตัวตนของเราคือเอตังมะมะ เอโสมัสมิเอโสเมอัตตา แต่ควรจะเห็นว่า เนตังมะมะคือนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเราณเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่คือการไล่เลียงเห็นไปตามลำดับ ตั้งแต่เกิดปรากฏขึ้นมาแล้วเสื่อม เสื่อมเรื่อยๆแล้วดับ แล้วเป็นอนัตตาและไม่ควรเห็นว่าเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสเมตตาแต่ควรเห็นว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา นี่ก็ถ้าจับมาเรียงกันหมดก็จะเรียงแบบนี้ นั้นสิ่งนี้ก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเช่นเดียวกันใช่ไหม นั้นถ้าอันนี้ไม่มีปลายทางมีได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มีเสื่อมมีได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาเสื่อมถูกต้องไหมกระดาษเสื่อมเพราะมันมีกระดาษมาแล้ว ถ้าไม่มีกระดาษจะมีกระดาษให้ฉีกไหม ไม่มีอะไรให้ฉีกและเมื่อเสื่อม ก็มีหมดไป ที่สุดของการเสื่อมเรื่อยๆ ก็หมด ความหมดเนี่ย ความหมดไป ความหมดไปตรงนี้เนี่ย มันเป็นความหมดไปจากความเกิด มันไม่ใช่ความหมดไปจากความไม่มีมาก่อน เข้าใจไหม ความหมดไปจากความไม่มีมาก่อนเนี่ย นิรุชติ ความหมดไปจากความมีมาก่อนเนี่ยนิโรธ เฉือนกันนิดหนึ่ง เฉือนกันนิดหนึ่งนะ นั้นโยมจะเห็นว่าปฏิจจสมุปบาทสายดับเนี่ย วิญญาณดับ นามรูปดับนามรูปดับ สลายนะดับสลายนะดับผัสสะดับ แต่พอชาติดับชรามรณะนิรุชติ นิรุชติสามารถ ใช้ได้ในทุกตัวเหมือนกัน ถ้าโยมหลุดตรงไหนนิรุชติตรงนั้น ดังนั้นถ้าการเกิดไม่มีโดยประการทั้งปวงเนี่ย แก่และตาย นิรุชติ คือไม่สามารถพูดคำว่าแก่และตายได้เลย ก็เหมือนกับ กระดาษ มันดับ นั้น ถ้าไม่มีกระดาษมาตั้งแต่แรก มันจะไม่มีคำว่ากระดาษกระดาษดับ ไม่มีคำว่ากระดาษนิรุชติ <laughs> นะต้องปรับใหม่นะ แต่ถ้ามีกระดาษมาแต่แรกแล้วกระดาษเสื่อมแล้วกระดาษหมดไปอันนี้กระดาษดับ คือนิโรธ จึงมีคนถามพระเจ้าว่าคำว่านิโรธนิโรธหมายถึงนิโรธแห่งอะไรพระเจ้าข้า พระองค์บอกหมายถึงนิโรธแห่งรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งเกิด เมื่อเกิดแล้วจะเสื่อม และดับ เสื่อมเรื่อยๆและดับใช่ไหม นี่ นั้น ความดับตรงนี้ คือความดับ ที่มาจากการเกิด หรือการมีขึ้น นั้นเมื่อสิ่งนี้มีขึ้นนะสิ่งนี้ก็จะหายไป การหายไป ในแบบนี้คือการหายไปที่มีการปรากฏขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าการปรากฏขึ้นเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวงอย่างที่พระเจ้าถามพระอานนท์ ชรามรณะเนี่ยมีขึ้นมาได้ไหมไม่ได้เลยความไม่มีของชรามรณะตรงนี้คือนิรุชติ อันตรธาน มีไม่ได้ นั้นเฉือนกันนิดเดียวตรงนี้นะให้เข้าใจว่าคำว่านิโรธกับนิรุชติเนี่ยเฉือนกันนิดเดียว สุดท้ายของสายดับพระองค์จึงใช้คำว่านิรุชติ คืออันตรธานทั้งหมด สุญญตา เราลองมาเทียบสุญญตา สุญญตาเวลาพระองค์จึงบอกว่าพอปฐมฌาน ก็เป็นสุญญตา เพราะปฐมฌานนั้นดับอะไรได้ อกุศล หรือนิวรณ์ห้า หรือกามพยาบาทเบียดเบียน นะอกุศลวิตกดับ หรือนิวรณ์ห้าดับนะ คือปฐมฌาน และมีองค์คือวิตกวิจารปิติสุขใช่ไหมนี่ องค์ก็บอกว่านี้ก็เป็นสุญญตา สุญญตา ก็คือสุญญตาแปลว่าว่างความว่าง ก็คือว่างจากอะไร ว่างจากอกุศลใช่ไหม และพอ ขึ้นทุติยฌานทุติยฌานจะต้องดับอะไรได้ วิตกวิจารได้ วิตกวิจารหายไป ในทุติยฌาน เหลือปิติสุข ทุติยฌานถูกเรียกว่าเป็น สุญญตา ชื่อเดียวกันเห็นไหม ความว่างเอาชื่อเดียวแต่คุณสมบัติต่างกันเห็นนะ ก็ชื่อเดียวกันได้ใช่ไหม เพราะชื่อนี้มีคุณสมบัติที่ครอบคลุม ครอบคลุมคือว่าง ต้องลงรายละเอียดว่าว่างจากอะไร พอว่างจากนิวรณ์ห้า ปฐมฌานว่างจากวิตกวิจารเป็นทุติยฌาน พอขึ้นตติยฌานอะไรดับ ปิติดับ ผมก็เรียกตติยฌานว่าสุญญตาอีก พอขึ้นจตุตฌานฌานที่สี่ ก็เรียกว่าสุญญตาอีก ฌานที่สี่ว่างจากอะไร ว่างจากสุข วิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาสุขดับไปในจตุตฌาน พอถึงฌานที่สี่พระองค์ก็เรียกสุญญตาอีก พอขึ้นสมาธิอากาสานัญจายนะนั่นคืออะไรรูปสัญญาดับ รูปสัญญาหายไป ในอากาสา อากาสาก็เรียกว่าเป็น สุญญตาอีก พอขึ้นวิญญาณัญจายนะอากาสาดับ ดับสนิท วิญญาณัญจายนะก็เรียกว่าเป็นสุญญตา พอขึ้นอากินจัญญายตนะ วิญญาณัญจายตนะดับ อากินจัญญายตนะก็เรียกว่าเป็นสุญญตา พอขึ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ อากินจัญญายตนะจะดับ เนวสัญญาก็เรียกว่าเป็นสุญญตานะ พอสุดท้าย ถึง สัญญาเวทนิโรธแล้วก็ถึงนิพพาน พอถึงนิพพานปุ๊บขันธ์ทั้งห้าไม่มีในนั้นก็คือขันธ์ทั้งห้าดับ นิพพานก็เรียกว่าเป็นสุญญตาเป็นความว่างเหมือนกัน นะนั้นเวลาพูดว่าสุญญตาว่างเนี่ย มันต้องถามว่าว่างจากอะไร นะถ้าว่างจากขันธ์ห้าถึงจะเรียกว่านิพพาน ถ้าว่างแค่นี้เรียกอันนี้ว่างแค่นี้เรียกอันนี้ว่างแค่นี้เรียกอันนี้ นี่คือคำคำเดียวที่ครอบคลุมทั้งสองระบบมา สองระบบ สุญญตาก็เป็นอสังขตะได้เป็นอาชาตังอภูตังอากาตังอสังขตังได้เห็นนะ และสุญญตาก็ยังอยู่ในชาตัสสะ ภูตัสสะกตัสสะสังขตัสสะได้นี่ ทีนี้อนัตตาเนี่ย อนัตตาเป็น คำที่พระองค์ใช้ในการเรียก สิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้วและมีความแปรปรวนและมีความดับไป จึงเป็นอนัตตาใช่ไหม เกิดแล้วเสื่อม เสื่อมแล้วดับใช่ไหม ดับแล้วจึงเป็น อนัตตาใช่ไหมนี่ ดับแล้วจึงเป็นอนัตตา พระองค์บอกทุกอนิจเจทุกขสัญญา นะเราเสพอนิจจังมากๆเนี่ยจะเข้าใจทุกขัง จะเห็นทุกขัง เพราะพอเห็นสิ่งนี้เสื่อม เสื่อมเสื่อมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เรารู้เลยว่าสิ่งนี้ต้องดับใช่ไหมสิ่งนี้ต้องหมดเนี่ย อนิจเจทุกขสัญญาโยมเห็นเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมไปเสื่อมไปโยมรู้เลยว่าไอเนี่ยทุกขังแน่นอนดับแตกสลายแน่นอนใช่ไหม อนิจเจทุกขสัญญา เห็นไม่เที่ยงมากๆทุกขสัญญาจะมั่นคง ทุกเขอนัตตสัญญาเห็นแตกสลายมากๆเนี่ยอนัตตสัญญาจะมั่นคง เราเห็นสิ่งนี้มีมาแล้วหมดไปมีขึ้นมาแล้วหมดไป ก็เข้าใจว่าอ๋อนี่ อนัตตา อนัตตสัญญาจะมั่นคง ดังนั้นอนัตตาเนี่ย มันมาจากกระบวนการของเกิดเสื่อมแล้วหายไปถูกต้องไหม มันต้องเป็นกระบวนการของการเกิดเสื่อมแล้วก็นิโรธ ไม่ใช่เป็นกระบวนการของนิรุชติ กำลังจะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันไม่ใช่กระบวนการของนิรุชติ นิรุชติ มัน ทำอันเป็นเหตุมันไม่มีขึ้น คือคำว่าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวง แก่และตายจะไม่มี เมื่อแก่และตายไม่มี ดังนั้นอนัตตา มันจะไม่มีขึ้นสำหรับธรรมะ ที่ไม่มี ลักษณะของ กระบวนการตรงนี้ ไม่มีธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ตรงนี้จะมีขึ้นไม่ได้ นั้นอนัตตาจะต้องประกอบด้วยกระบวนการตรงนี้ กระบวนการของเกิดเสื่อมดับแล้วเป็นอนัตตา แต่ถ้าไม่มีตั้งแต่เกิด เสื่อมไม่มี ดับไม่มี มันเป็นนิรุชติอนัตตามันจะมีขึ้นมาไม่ได้ นั้นอนัตตาจึงเป็นศัพท์ที่ ถูกนิยามไว้ชัดอยู่แล้ว พระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา ถ้าวิญญาณถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ เวทนาเป็นอนัตตาเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธถ้าเวทนาเป็นอัตตาแล้วไซเวทนาจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะเวทนาเป็นอนัตตาเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ สัญญาสังขารก็ตรัสเช่นเดียวกันวิญญาณ ก็เช่นเดียวกัน วิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซวิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นเพื่ออาพาธ นั้นขันธ์ห้าทั้งหมด เป็นไปเพื่ออาพาธทั้งสิ้นขันธ์ห้าจึงเป็นอนัตตา อนัตตาจึงไล่เรียงมาจากธรรมชาติที่เกิดเสื่อมและดับเป็นอนัตตา แต่อสังขตะ อสังขตธาตุอสังขตธรรม เกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ดังนั้นเมื่อเกิดไม่ปรากฏเนี่ยชาติคือการเกิดเนี่ย คือ ไม่มีโดยประการทั้งปวง ชรามรณะนิรุชติจริงไหม อันตรธานไม่มี นั้นตัวไม่มีตั้งแต่แรก ตัวไม่มีตั้งแต่เกิดตัวเสื่อมไม่มีตัวดับไม่มี อะไรจะเรียกว่าอนัตตาได้อนัตตาก็คำนี้จะไม่มีในอสังขตะ คำนี้จึงใช้ฝั่งเดียวคือสังขตธาตุหรือสังขตธรรม เข้าใจไหม <laughs> พยายามเต็มที่เลย <laughs> ต้องไปช้าๆอย่างนี้นะ ใช่ใช่ อาตมาเริ่มเข้าใจแล้วบางทีอาตมาพูดเร็วไป พาร์ทชั้นไปนิดหนึ่ง